สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานธงทีมนะคะ จะเรียกว่าเป็นธงแลกเปลี่ยน ธงมหาลัย ธงทีม ธงฟุตบอลก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากโรงเรียนเบญจมราชูทิศค่ะ ที่เสร็จทั้งหมดนะคะ จะมีสองสีค่ะ ที่เห็นในกล้องเลยนะคะ สีแรกนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ สีแรกก็คือสีเหลือง ในกล้องอาจจะไม่ได้เหลืองสดนะคะ แต่งานจริงจะบอกว่าคืออ่าตอนนี้สี สีก็เหลืองเหลืองแต่ว่า ยังไม่ได้เหลืองมาก อาจจะเพราะว่าแสงเข้ากล้องนะคะ สีจริงนะคะ จะเป็นสีเหลืองวันจันทร์เลยค่ะ สีเหลืองเข้มแล้วก็สดมากนะคะ ข้อความของงานสีเหลืองนะคะ ก็คือจะเขียนว่าประเพณีศิษย์เก่าอาวุโสนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ จะเป็นงานพิมพ์ที่เหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ เริ่มจัดวันที่ สิบสอง เมษายน ปี หกห้า ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ มีโลโก้ด้วย อันนี้คือโลโก้ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะวิบวับนิดนึง เพราะว่าเอ่อทุกทุกชิ้นงานนะคะ เราจะมีใส่ถุงแยกให้ พร้อมกับทำพู่ให้จบเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คืองานงานจริงที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยตั้งใจจะเอามาให้ดูให้เห็นงานชิ้นงานใกล้ๆเลย รวมไปถึงงานเย็บนะคะ แล้วก็งานพิมพ์นั่นเองค่ะ สีสันนะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าชอบแบบไหนค่ะ ทุกชิ้นงานนะคะ จะมีสายเชือกแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหัวเสานะคะ หัวเสาสีทองๆแบบนี้ก็จะสวยงามมาก เวลาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็สวยเด่นเลยค่ะ เด่นแน่นอนนะคะ แล้วก็งานพิมพ์ก็จะสวยคมชัดแบบนี้ทุกชิ้นงานเลยค่ะ สีจริงนะคะ ขอแจ้งเลยว่าเป็นสีเหลืองสดนะคะ เหลืองมากๆ เหลือง เหลืองไปเลยค่ะ เหลืองไปเลยนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ ให้ดูใกล้ๆเช่นกันค่ะ ก็คืองานของสีแดงค่ะ สีแดงก็จะเขียนข้อความเช่นกันนะคะว่าประเพณีศิษย์เก่าอาวุโสนะคะ ตรงนี้ส่วนสีแดงนะคะ ตรงฟอนต์ตรงนี้นะคะ จะเล่นเป็นสีทองๆหน่อยนะคะ ก็จะตัดกับสีแดงไปเลย เป็นแดงขาวนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้นะคะ เป็นโลโก้ของมหาวิทยาลัย เออ เป็นโลโก้ของโรงเรียนนะคะ เป็นโลโก้โรงเรียนค่ะ งานจริงนะคะ ก็จะสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเช่นกันนะคะ สำหรับโลโก้ที่ลูกค้าส่งมา เพราะว่าเราตั้งใจนะคะ ที่จะพิมพ์ให้สวยคมแล้วก็ชัดที่สุดเลย พู่ด้านล่างนะคะ สำหรับสีแดงนะคะ จะเล่นเป็นสีขาวค่ะ เป็นสีขาวสวยเลยนะคะ สีขาวตัดกับสีแดงนะคะ ส่วนสีเหลืองเมื่อกี้นะคะ ก็จะตัดกับ สีพู่ พู่เป็นสีแดง ธงเป็นสีเหลืองนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังสามารถใช้งานได้สองด้านนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ อ่า ถ้า ถ้าพอเอามาวางด้วยกันนะคะ จะเห็นชัดหน่อยว่า สีเหลืองคือเหลืองจริงๆเลย เหลืองสด เหลืองสดเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหลืองจริงก็คือเหลืองเป็นแบบนี้เลย งานจริงสวยมากๆนะคะ รวมไปถึงโลโก้ของลูกค้าก็สวยคมชัดมากๆเลย แล้วก็ทุกอันนะคะ จะมีพู่แบบนี้เหมือนกันเลย ก็สามารถไว้ห้อยแบบนี้ได้นะคะ ห้อยแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคณะศิษย์เก่านะคะ แล้วก็รวมถึงลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้ผลิตงานธงสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้งานธงงานแลกเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ทางร้านเรารับดูแลทำจบได้ทุกชิ้นงานเลยค่ะ ทั้งงานเสื้องานธงทีมนะคะ รวมไปถึงงานหมวกก็มีด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ามารับของที่ร้านเลย แล้วก็ตามตามของเราด้วย <laughs> ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ